สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคย วันนี้นะคะ แอดเต๋อมีนัดกับหลานชาย
มาเล่นน้ำครับวันนี้
ร้อนๆ มาเล่นน้ำกัน นี่น้องออยนะคะ หลานสะใภ้ก็ถือวิงนะคะ เหมือนกันกับแอดนี่ถือวิงแล้วก็ตะกร้านะคะข้องนะคะ ไว้ใส่กุ้ง เราจะมาตามล่าสัตว์น้ำ <laughs> ตามล่าสัตว์น้ำวะซ่านเหมือนมันจะตัวใหญ่เนาะ
อือฮึ
<laughs> แต่ไม่นะ ก็ที่เดิมของเรา
ที่เปียก
ทำไมต้องเก็บก้อนหินใส่กระเป๋าด้วย
ถ่วงน้ำหนักครับ
ถ่วงน้ำหนัก
เนื่องจากไม่มีกระตังซื้อตะกั่วครับ
อ๋อ
เต็มกระเป๋าที่มี
เลยต้องใช้ก้อนหินเอา
อ๋อ ใช้ก้อนหินถ่วงน้ำหนัก เตรียมตัว เตรียมตัวกันแล้ว
ขัดหน้ากากหน้ากาก
ขัดหน้ากาก
หน้ากาก
ทำไมต้องขัดหน้ากากด้วยใบมะหวด
ให้มันใส จะได้ไม่
เติมพลังนะ
ไม่ขุ่น
จะได้ไม่ขุ่น
อือฮึ
เรียบร้อยชิกแรกนี้น้องออยลงมือแล้วนะช้อนกุ้ง ได้ไหมได้ตัวปะ
ได้แต่เหนียว
โอ้ได้แต่เหนียว
ใส่อยู่ข้างนอกมัน
ไหนแอตเตอร์ขัดเหมือนกันใช่ไหม
คัดคัด
ขัดหลังโอ้ยยันลงน้ำนี่เนี่ยเนาะ <laughs> ขัดด้วยใบมะหวดนะคะ
ไม่
ฉันหมดดิดฉันสิ้นเลย ไม่ต้องชอบเชือกเกือบลง
ไปแล้วนะครับตอนนี้
เก็บไปเลยอันนี้นะ
เป็นไงบ้างครับ
ช้อนเลยขัดกระหยังก่อนเขาเรียกว่าเอามัดอันเนี้ยมัดอย่างใส่เอว
เป็นไงบ้างครับ
ไม่ช้อนลงนี้
เอาก็จะดำอยู่ฉันเดินเธอจะมานี่ก่อนโอ้ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย โอ้ลูกน้องตามหลังไปว่าได้หรอปะนี่เอา
กระยังกันคัดกระยังกัน
นี่ไม่ใช่หมานะครับ นี่มันคือตัวนาค
ไปลุกขึ้นไป อุ้ยคือบิ๊กหนอนใจแท้ อุ้ยได้นะได้นะได้นะ หนึ่งตัว อุ้ยได้สองตัว
นี่ดีใจน้ำ พาด ได้หลายคัก
ได้สอง
โอ้ตัวใหญ่อยู่นะ
ใช่นี่
โอ้
ไอเราอ่ะกระตุกกระตาก
อืม
เขานางเงียบๆเขาได้เยอะ ตัวเขาขัดกระอย่างไม่เป็นอ่ะ มันต้องเอาออกอีกใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม
แม่น นี่ละ พี่กระอย่างนี้ของคุณปู่นะ
ของคุณปู่ คือใช้ดีมาก
แต่เพิ่งได้ใช้ เพราะมันใช้ดีมากนะ
ไม่พังเลย <laughs> ตัวมัน มัดให้หน่อย
เดี๋ยวเราดูนะครับวันนี้จะได้แมงดาไหมครับ อะไรนะ ปลาช่อน เดี๋ยว
ตัวมันเป็นปลาคอไอ้มันเป็นปลาช่อนอันเนี้ย
คอกั้ง จะหือเก่งเท่าไหร่
นี่ตัวมาดู นี่ดู สีส้มด้วย
โอ้สีส้มด้วย
คีบมันนะ
โอ้
นี่ปลาคอกังอุ้ยเอาไปเลี้ยงนะ สวยด้วยนี่เห็นปะ
กินได้
เอาไปเลี้ยงนะ
เอาไปทำยาลูกกลอนให้ไก่ก็ได้
ไม่แต่ว่าเรา นี่ตัวดูเดี๋ยวเขาจะให้ดูนะ เวลาน้องเนี่ยเห็นไหม
โอ้ นี่
อุ้ยเดี๋ยว
ว่ามันสะท้อนอะ
จะดู เดี๋ยว
น้องแข็งแรงมากเลยนะ
แข็งแรงนี่
อืม
นี่ จะเป็นสีส้มๆเห็นไหมอ่ะ
เออเห็น
นี่อุ้ยสวยมากเอ้าเหรอ
เอาดิโอ้ยาลูกกลอนไก่ข่อยด้วย
ไป อย่าให้น้องตุยเด้อ
เออไป
อันให้น้อง
มันเลิกตัวนี้ ข่อยก็นึกว่าตื้น
ไปแล้ว
ๆยัง
ฉันเห็นยังลอยๆอยู่นี่ล่ะ
อืม
นี่มันมีอะไรลอยๆอยู่ตรงนี้แหละ
หลามบ่งูหลามบ่
บอ
ยัง
ใช่ปะ เมื่อกี้นี่เห็นลอยๆอยู่เลย
เฮ้ย
ใช่ปะ อุ้ยนี่
ใส่
อุ้ยเอ้า โอ้นี่
เฮ้ยปลา
ปลายังนี่
ปลาเสื่อมปลาเสื่อม
อุ้ย
คือไล่คือทหารน่ะล่ะ นี่อ๋อ
นี่ เอาแม่
นี่
มันนี่คือหมานแท้
ไปไปไปหาต่อหาต่อ
อุ้ยนี่ตัวหนึ่ง อุ้ยเขาหมานกว่าเพิ่น
ดาวไปก่อน ขี้โม่หลายขนาด
ตรงไหนนะไอ้เต๋อ โอ้โหไม่ฟังแล้วไปแล้ว ดำแล้ว
จริง ของจริง เอาพูด เอาพูดเลย
นี่ ช้อนได้สิ่งนี้ก็เลยอยากจะเอามาให้ FC ได้ดูกัน นี่
มันเป็นอะไรมันเลิกบ่
ไอเต๋อ มันคือปลาปลากระเป้า นี่
โอ้
มันเป็นปลาปลากระเป้านะ ไปเดี๋ยวเราจะปล่อยเขาแล้วนะ
ไปเลย
ไป ลงไป อุ้ยไปแล้ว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 
เป็นไงได้เยอะไหม
อุ้ยได้เยอะนี่เขาอยากจะรู้ว่ากุ้งสายพันธุ์เนี้ยกุ้งอะไรตัว
อ๋อ
นี่มีกุ้งหลายสายพันธุ์ด้วยนะ เดี๋ยว นี่เอามานี่เขาอยากรู้ว่ากุ้งอันเนี้ยมันเป็นกุ้งอะไร เดี๋ยวจะให้ดูในน้ำนี่
อ๋ออุ้ยทำไมสวยจังเลย
เห็นไหม
นี่มันมีครีบตรงมีสีตรงหลังด้วย
ใช่มันเหมือนเอามาป้ายไว้เลยมันมีสีตรงหลัง แล้วขนาดจะเอาไปเลี้ยง ใช่ เขาก็เลยเก็บมา
โอเค
เบิ้งเขาเลยดินน้ำนี่ เลยนะ
นี่นะครับเราก็จะมาชมนะครับ
<laughs> เอ็นี่วะ
นักประดาน้ำนะครับ ตาม ไปแล้วนะครับ ฮึบ นี่
<laughs>
ฮัลโหลครับคุณหมอ มีคนไข้หลุดมาหนึ่งรายครับ โอ้ ของน้องออย ป๊าด ได้หลายขนาด เป็นไง เหยียบเนาะ อันนี้ก็เตะ เสือเลยซะละ ใส่ของเจ้าของ เบิ่งดูของเจ้าของนะ
ได้หลายอยู่ หลายก็นี่หลาย
เอ้ย
เต็มกระยัง
ใส่
นี่ จีเบิ่งอีหลีติ
ตัวใหญ่
อ๋อ หลายแท้ จีอ่อนนี่
นั่นน่ะนะ มองเตงว่ามีงูโตจำนี่นะ
อืม
เท่าแล้ววะนะ งูกันแล้วพี่ก้าวไป เท่าได้เห็นนะ สเน็ก สเน็กหมดแล้วนะ
มันไปแล้ว
พี่ก้าวไปกับยาสเน็ก
สเน็กคอเตย
เออ สเน็กคอเตย เออ สเน็กคอเตย อ๋อ เจอ สามสี่กำอ่ะ มันง่ายนะกู ดูของเรานะคะ ได้กำหนึ่ง
เราต้องซื้อสวิงใหม่มันจังหมาน
อืม
โอ้ย อันนี้มันที่ได้อยู่ดอกตัวน้อย
อ๋อ
เออ แต่ว่าสวิงนะมันห่างตัวน้อยรูดเบิด
เออ
มันละกล่องอะ ให้มันมาได้แต่ตัวใหญ่ๆ
เออ
ตัวน้อยไม่ได้เลย
นี่มีแต่ตัวใหญ่ ไม่อยากจะเอ่ย ใส่ตัวใหญ่เป็น
ในชาตินี้ละ อย่าปาก
โอเคนะครับ สรุปวันนี้เป็นไง
หนาวครับ
หนาวนะ เราต้องมาช่วงดึก เพราะว่าปลา
ของเพื่อนนะ
ของไอ้ดิว ก็ของไอ้นิก
โอ้
ปลามันเขาเรียกว่ามันว่ายเร็ว เออ เราก็ยิงไม่ทันนะครับ ความสามารถยังไม่เพียงพอ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย